สวัสดีครับ มื้อนี้ มื้อเกี่ยวข้าว ข้าวเหนียว หอมขาววิสุทธิ์ครับ เป็นข้าวนาปีต้นเตี้ย ต้นให้พิให้ผลผลิตสูง คือความสูงประมาณร้อย ถึงร้อยยี่สิบเซนติเมตร แล้วแต่ นาผู้ใดสิดินดีน้ำดี ถ้าดินน้ำดีดินดีเนี่ยก็ ความสูงก็ จะ เพิ่มขึ้นอีกนิดๆครับ เป็นข้าวเหนียวพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง คุณสมบัติพิเศษ ก็คือทนแล้ง ทนน้ำได้ดี แล้วก็เป็นข้าวที่ มีรสชาติที่อร่อยคือ เหนียวหอมนุ่มครับ กขหกเทียบบ่ติดครับข้าวพันธุ์ มัน หอม หอมกว่า กขหก ครับ ผลผลิตก็ได้หลายกว่า สรุปแล้ว ดีหอมดีกว่า กขหก ครับ อ่าเหมาะสำหรับนาที่ว่าใส่ข้าวแล้วมัน ล้มครับนาผู้ใดที่ว่าใส่ กขหกแล้วล้ม ต้องการพันธุ์ที่ว่า ไม่ล้มจั่งซี้ก็เอาพันธุ์นี้ไปใส่ กับนานาที่ว่ามีน้อยแต่ว่า อยากได้ข้าวหลาย ปีใดข้าวก็บ่พอกินจั่งซี้ ลองเอาข้าวพันธุ์นี้ไปใส่เบิ่ง มันก็สิได้หลายขึ้นครับ ก็บ่ผิดหวัง ครับสำหรับใช้ไว้อยู่ไว้กิน แต่ว่าบ่เหมาะกับการไปทำขายนะครับ ขายให้โรงสี เพราะว่าสีสีของ เปลือกของเมล็ดมันน่ะมันบ่คือ กขหก ราคามันก็เลย โรงสีเขตเขตที่บ้านผมนี่เขาว่ามัน เขาสิตีเป็นข้าวรวม ครับแล้วขายให้โรงสีแต่ว่าเหมาะสำหรับที่ ใส่ไว้อยู่ไว้กินครับเหมาะ เพราะว่ามันมัน มันหอมมันนุ่มครับ พันธุ์ เป็นการพัฒนาของ อาจารย์ตุลางนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา อาจารย์ตุลางเพิ่นอยู่แถวยโสธรอีสานล่างพู้นล่ะครับ อีสานใต้พู้นล่ะ เพิ่นเป็นปรมาจารย์ข้าว เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ จนว่าเขตทางอีสานใต้นี่เพิ่นแพร่หลายแล้ว แต่ว่าทางอีสานตอนบน เขตบ้านของผมก็เพิ่งมีมานิดๆหน่อยๆ บ่ทันได้แพร่หลาย ก็อีกบ่โดนก็คงสิแพร่หลายแล้วครับ ถ้าแม่นว่ามันได้ผลผลิตดีก็คงสิมีความนิยมหลายแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันหลายครับ แถวบ้านผมนี่ก็มีอยู่สองสามคนครับที่นำมาขยายพันธุ์ลองเบิ่ง อ่า ดีอยู่ครับ ถึงหมากเบิ่งฮวงแล้วก็น่าจะได้หลายอยู่ ปีแรกบ่ทันรู้จัก อ่า นิ นิสัยใจคอของมันปานใดว่าสิเฮ็ดแบบใด อืม สังเกตไปครับปีแรก มันถูกกับดินฟ้าอากาศแถวอีสานตอนบนบ่ก็ลองเบิ่ง ก็ดีอยู่ครับ เป็นหมากเป็นฮวงดี แต่ว่าความหอมความนั้นก็ต้องลองไปสีมา มา มานึ่งลองเบิ่งก่อนครับ อีกประมาณสามสี่มื้อก็คงสิได้ทดลอง ครับ ตากแดดแห้งก็สิได้มาทดลอง สีกินลองเบิ่ง แล้วก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามันแซ่บส่ำใดครับ ตอนนี้รถเกี่ยวก็เริ่มเกี่ยวไปรอบ รอบที่สองกำลังไปครับ ไปแล้วรอบที่สอง